ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันก็ preview Unison Research Simply Italy Integrate Amp รุ่นเล็กสำหรับความเป็นหลอดของ Unison Research ประวัติ Unison Research เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ก็ประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ โดยกลุ่มผู้รักเสียงเพลงที่หลงไหลในเสียงเพลง ก็นำโดย คุณ แช็คเชตติ นะครับ อันนี้เต็มๆเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้พบผมจะไปลงอยู่ใน ในบทความนะครับ ใน test เต็มๆ คุณแช็คเชตติเนี่ยซึ่งเพราะว่าตรงนี้อ่านภาษาอิตาลีก็คงไม่ถูกนัก แกเกิดในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับแซ็กเชตติเนี่ยก็อุทิศตนตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับในการศึกษาแล้วก็ออกแบบ ระบบ Hi-Fi ทีนี้แกมีความรู้เนี่ยแกก็ผสมผสานความสนใจในอิเล็กทรอนิกส์เข้ากับความหลงใหลในดนตรีที่แกสืบทอดมาจาก บิดา บิดาของเขาเนี่ยเป็นนักเปียโนนะครับ ทีนี้ด้วยความที่ผสมผสานระหว่างอิเล็กทรอนิกส์เข้ากับความเป็นดนตรีนะครับเขาจบการศึกษาก็เลยเป็นอาจารย์นะครับไปสอนให้กับครูลูกศิษย์ลูกหา อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ปี ในขณะเดียวกันช่วงเดียวกันเนี่ยเขาก็ออกแบบพัฒนาเครื่องเสียงพร้อมไปด้วย พอพร้อมปั๊บก็ออกมานะครับก่อตั้งขึ้นมาเป็น Unison Research นะครับกับกับกลุ่มเขา ตัวแรกเลยเนี่ยของ Unison ที่เขาออกแบบนะฮะฝีมือของเขาก็คือ Triode ยี่สิบ อ่านะครับจาก Triode ยี่สิบ เนี่ย ก็มาเป็น Simply ทู แต่ Simply ทู เนี่ย มันเป็นรุ่นแรกในสมัยก่อนที่เขาออกแบบไว้นะครับ แต่รุ่นที่เราจะพูดถึงเนี่ยมันเป็น Simply Italy ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงว่าทำไมมันเป็น เชื่อมโยงกันระหว่าง Simply ทู กับ Simply Italy ทีนี้ Simply ทู ที่เขา ออกแบบไว้ในในอดีตเนี่ยถือว่าเป็นแม่แบบนะฮะเป็นแม่แบบประวัติศาสตร์ให้กับ Unison Research เลย เพราะว่าพอออกแบบมาปุ๊บ ออกจำหน่ายมาปุ๊บก็ประสบความสำเร็จในระดับสากลนะฮะในเวลาสั้นๆเอง ประสบการณ์ของเขาเนี่ยก็สั่งสมมาเรื่อยๆ ก็ยกระดับนะฮะควบคู่กับการวิจัยนะครับการ research ทำให้ Unison เนี่ยประสบความสำเร็จในการ ตลาดมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็เขาก็ไม่ได้หยุดแค่นี้เขาก็พยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆ ปัจจุบันเนี่ย Unison Research เนี่ยได้ชื่อว่าเป็น ผู้นำด้านการผลิตแอมป์หลอดของอิตาลีนะครับ แล้วก็เป็น top สิบนะสิบอันดับ หนึ่งใน สิบ อันดับแรกของยุโรปเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูกันว่า Simply Italy ที่เราจะพูดถึงนี่เป็นอะไร นะครับ Simply Italy เนี่ยเป็นพูดกันจริงๆ เป็น integrated แอมป์หลอดรุ่นเล็กรุ่นเล็กสุดเลยอของ Unison Research ซึ่งอย่างที่บอกว่าสาเหตุที่เขาใช้ Simply Italy เนี่ยก็เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องไปกับ Simply ทู ที่ คุณเชตติผู้ก่อตั้งเนี่ยผู้ก่อตั้งบริษัทแล้วออกแบบไว้เนี่ยเขา ออกแบบไว้ เพราะฉะนั้นมันก็จะ คล้ายๆกับเหมือนกับโคลนกันออกมา แต่ว่าการเป็น Simply Italy เนี่ยเขาตั้งชื่อรุ่นเนี้ยที่มาของชื่อรุ่นว่า Simply Italy ก็เพราะว่า ออกแบบขึ้นมานะครับ เพื่อเฉลิมฉลองในวาระของครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของการรวมตัวกันเป็นประเทศอิตาลี ความเป็น Simply Italy อ้างอิงไปสู่ Simply ทู แต่ว่า Simply ทู มันเป็นอดีต Simply Italy เนี่ยพัฒนาขึ้นมาใหม่ หลอดก็ดีขึ้น นะครับ วงจรก็ดีขึ้น เพราะนั้นความน่าเชื่อถือก็แน่นอนครับว่าก็มากตามไปด้วยนะครับ Output Stage ของ Simply Italy เนี่ยอย่างที่เห็น นะครับเมื่อมีหลอด Output เพียงแค่ข้างละหลอด เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำงานในลักษณะของ Single End นะครับ Ultra Linear Class A หลอด Power ที่ใช้ก็เป็นหลอด อี แอล สามสิบสี่ หรือถ้าเป็น เทียบกันก็คือ หก ซี เอ เจ็ด นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าอันนี้อันนี้คุ้นเคยกันทางฝั่งเยอรมันฝั่งยุโรป แต่ถ้าจะเทียบกับหลอดทางรัสเซียนะครับ ก็จะเท่ากับ หก พี ยี่สิบเจ็ด เอส นะครับ หก หก พี ยี่สิบเจ็ด เอส เนี่ยก็เป็นหลอด Pentode ทีนี้หลอด Pentode นี่ถ้าเราย้อนไปดูในอดีต หลอด Pentode เอ่อ อี แอล สามสิบสี่ หรือ ซี หก ซี เอ เจ็ด เนี่ยก็จะได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยที่เป็นยุค ห้า ห้าเก้าหกศูนย์ ก็คืออย่างพวก Marantz แปด Marantz เก้า หรือแม้กระทั่ง Dynaco Stereo เจ็ดสิบ นะครับก็ใช้ อี แอล สามสิบสี่ ด้วยกัน แต่พอมาเป็นยุคของปัจจุบันที่เป็น Simply Italy เนี่ย เขาก็ใช้หลอดของทางโซนะครับ มาเป็น หลักนะครับ ทีนี้ output ของ อี แอล สามสิบสี่ สำหรับตัว Simply Italy นี่ก็ให้กำลังขับ สิบสอง วัตต์ แต่ว่า สิบสอง วัตต์ของเจ้า Simply Italy นี่อย่าได้ดูถูกเชียว คุณภาพเสียงเขาไม่ธรรมดา เพราะว่าสามารถจะขับกับ Reference เก้า เค ได้เสียงที่น่าประทับใจแล้วก็เข้ากับดนตรีได้ค่อนข้างจะจะหลากหลายรวมทั้งคลาสสิก แต่ก็คงจะไม่ใช่คลาสสิกเต็มวงนัก อาจจะเป็นพวก chamber หรืออาจจะเป็นพวกสมัย บาโรกอะไรทำนองนี้ แต่ว่ากับแจ๊สหรือเพลงร้องเนี่ยไปกันได้ดีมาก หลอดภาคหน้านะครับ หลอด drive นะครับ หลอด drive เนี่ยก็จะเป็น สิบสอง เอ ยู เจ็ด หรือถ้าเป็นทางฝั่งยุโรปก็จะเป็น อี ซี ซี แปดสิบสอง ทีนี้ก็ drive ตรงเข้าสู่หลอด output เพราะว่ามันไม่ได้มีเป็น push pull หรือเป็น parallel นะฮะ เพราะนั้นก็ไม่ต้องมีหลอด ควบคุมเฟส เพราะนั้นอันนี้ก็จะ เป็น สิบสอง เอ ยู เจ็ด นี่ก็จะเป็นหลอด triode คู่นะครับ gain ต่ำ output เสียงเนียนมาก Simply Italy รองรับแหล่งสัญญาณทั้งหมดนะครับ ห้า แหล่งด้วยกัน มี ซี ดี mark ไว้นะครับ มี ซี ดี มี tuner มี เอ วี มี เอ ยู เอ็กซ์ มีเทป เทปนี่ก็เป็น สำหรับ ฟังเวลาเราต้องการฟังฟัง loop ทีนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ที่จะมีเข้ามานะครับ ก็จะมีด้านหลังเนี่ยก็จะมีซ็อกเก็ต ยู เอส บี ติดตั้งให้มาเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นรุ่นที่เรามามาฟังนะครับ ก่อนจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็จะไม่มี ยู เอส บี มาให้ เพราะนั้นก็จะเป็น ห้า แหล่งที่เป็น line source ล้วนๆนะครับ Impedance ของทั้ง ห้า Input ก็จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เค โอห์มนะครับ Output ของของของภาคขยายของหลอดเนี่ย ก็จะอยู่ที่ค่ากำหนดไว้ที่ค่า หก โอห์ม คืออยู่ที่ค่ากลางๆ จะใช้กับ แปด โอห์ม จะใช้กับ สิบหก โอห์ม มันก็อยู่กลางๆ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหา อัตรา power consumption อัตราบริโภคพลังงานก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า วัตต์ น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยเห็นไหมครับ ข้างล่างด้านด้านท้ายเนี่ยก็จะมีทั้ง output transformer นะครับ power transformer แล้วก็ output transformer สำหรับข้าง ยัดซ้ายยัดขวานะครับ อันนี้น้ำหนักรวมก็ สิบห้า กิโลกรัม จุดพิเศษสำหรับ Simply Italy เขาก็จะมีเป็น toggle switch เล็กๆ อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ระหว่างตรงกลางระหว่างหลอดเนี่ย ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมปริมาณ negative feedback นะครับให้ เรียกว่าไงดี ให้เสียงที่ต่างกัน มีตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ก็ต่างกัน ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ดี บี กับ ห้า ดี บี เขาบอกว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับ สับสวิตช์ได้เลย เป็น on the fly ฟังฟังอยู่ก็เลือกสลับเลือกค่าใดค่าหนึ่งได้เลย ขึ้นอยู่กับการรับฟังการชอบของคุณว่าจะชอบแบบไหน แต่ถ้าใครจะใช้งานก็ลองไปฟังที่มันจะเหมาะสมกับลำโพงที่ท่านใช้งาน อันนี้มันขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับ system ที่ท่านใช้ด้วยนะครับ ส่วนใครจะชอบตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งสอง หนึ่ง D หนึ่งจุดแปด ดี บี หรือ ห้า ดี บี ก็สุดแต่แต่ก็ต้องลองใช้กันไป ความทันสมัยแน่นอนครับ มีช่องรีโมท นอกเหนือจากสวิตช์ on off ก็มีรีโมทมาให้ด้วยนะครับรีโมทของเขานี่สวยงามมาก ผมก็ชอบเหมือนกันเพราะ body เป็นไม้ข้างบนเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ปุ่มกดเล็กๆ แต่ว่าห่าง ก็ใช้ได้ ถนัดมือ รีโมทอันนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ควบคุมตัวนี้แล้วก็ยังใช้งานกับอุปกรณ์อื่นๆ ที่อยู่ใน Unison Research ด้วยเช่นกัน ก็เอาไว้พบกันนะครับรี รีวิวกันยาวๆ เต็มๆ ใน Test Report Simply Italy แล้วพบกันใน What Hi-Fi ครับผม สวัสดีครับ